นะผมบอกตั้งแต่ตอนแรกว่าการเอาทักษิณกลับมาเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ผิด นะครับเพราะช่วงแรกๆนะครับ เราก็คิดว่าแมวหลงกล ใช่ไหมแต่พอเอาจริงๆเฮ้ย ไปมานะครับการกลับมารอบนี้คุณทักษิณได้ประโยชน์เต็มๆณถึงวันนี้นะใช่ไหมครับ จนถึงวันนี้นะทักษิณได้ประโยชน์เต็มๆ แต่ว่าแรกๆโอเคเขาอาจจะยัง อยู่ช่วงการเจรจาต่อรองนะครับ แล้วก็เวลาที่ทอดนานไปเรื่อยๆนะครับ ด้วยอะไรครับ โทษจำคุกของเขามันก็ลดหดไปเรื่อยๆจนทั้งวันนี้ได้พักโทษ งั้นการได้พักโทษเนี่ย ถ้าเกิดว่า ไม่ได้ทำอะไรผิดร้ายแรงหรือไปทำขัดกฎขัดอะไรเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องกลับไปรับทุกข์ในโทษนะไปรับโทษในคุก ใช่ไหมครับแล้วเดือนสิงหานี้เขาก็จะพ้นโทษแล้ว แล้วก็กลายเป็นอะไร ก็รับโทษทันครบแล้วก็ไม่มีอะไรใช่ไหม นั้นคุณทักษิณจากมวยรองวันนี้พลิกมาเป็นต่อ นะครับไอ้ดีลลับนะครับที่มีคนสงสัยกันมานานมันก็เริ่มเปิดเผยมาทีละตอนทีละตอนใช่ไหมว่า ท้ายสุดดีลลับก็เป็นดีลหลุด นะครับตอนนั้นเนี่ย ที่เป็นดีลลับพอคนจับได้ก็บอกเป็นดีล love <laughs> เห็นไหมเพราะคนจับได้บอกเป็นดีล love นะครับแต่วันนี้นะครับจากดีล love ก็กลายเป็นดีลหลุดนะเพราะอะไรครับเพราะไม่ปฏิบัติตามข้อตกลง เห็นไหมหักกันไปหักกันมาไง เบี้ยวกันไปเบี้ยวกันมาฉะนั้นเมื่อเราเอาเหตุการณ์ทั้งหมดมาปะติดประต่อเนี่ยจะรู้ว่าไอ้เรื่องการเบี้ยวกันเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่เรื่องที่ผิดแปลกอะไรในประเทศนี้นะ ตั้งแต่การยึดอำนาจนี่ครับเห็นไหม ทหารก็เบี้ยวประชาชนตั้งแต่ว่าอะไรจะคืนความสุขขอเวลาไม่นานล่อไป9 ปี <laughs> นี่ก็คือการเบี้ยวประชาชนประเทศนี้นะ เรามีชนชั้นปกครองที่แม่งไม่รักษาสัจจะวาจา เบี้ยวไปเบี้ยวกันมาใช่ไหมนั้นประชาชนเราเนี่ยนะถูกเบี้ยวมาโดยตลอด ตอนนั้นก็ขับไล่อะไรนะพวก คอร์รัปชัน แต่เข้ามาเอาคอร์รัปชันเหมือนกับเขาอีก ใช่ไหมรังเกียจนักการเมืองท้ายสุดก็เอานักการเมืองไปเป็นพวกเนี่ยนั่นประชาชนนี่ถูกเบี้ยวมาโดยตลอดผมถึงพยายามจะเล่าประวัติศาสตร์เรื่องที่มาที่ไปแล้วก็วิเคราะห์ให้ฟัง นะว่าเรื่องให้เพื่ออะไรให้ประชาชนระมัดระวังว่าระวังมึงจะถูกเบี้ยว เห็นไหมคุณดูดิครับว่าเอา ตั้งแต่ยุคพันธมิตร ไล่มาจนอะไรนะนปชใช่ไหมประชาชนก็ถูกเบี้ยวเห็นไหม แนวร่วมประชาธิปไตยก็ถูกเบี้ยว เห็นไหม ประยุทธ์มาเป็นนายก ตอนแรกบอกไม่รับตำแหน่งก็รับเห็นไหมครับ แล้วบอกจะคืนความสุขขอเวลาไม่นานจะปฏิรูปการเมืองจะปฏิรูปตำรวจก็เบี้ยว <laughs> แม่งเบี้ยวมาโดยตลอดอ่ะ จะเอาไงอีกแล้วก็พอเลือกตั้งใหม่ ก็บอกว่าเฮ้ยนะ เดี๋ยว รับอะไรประชามติรับไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยแก้เดี๋ยวไม่งั้นไม่มีเลือกตั้งนะอะไรเงี้ยเอาประชาชนก็รีบลงประชามติให้พอลงประชามติเสร็จแม่งบอกว่านี่ประชาชนให้ฉันทานุมัติมาแล้วไม่แก้อีกอันนี้เห็นไหม ก็เบี้ยวอีกสรุปประเทศเฮี้ยนี่แม่งเบี้ยวอย่างเดียว <laughs> ถูกเบี้ยวมาโดยตลอด เอาวันนึงเลือกตั้งใหม่เอาวันนี้ได้ประชาชนว่าไอ้พวกนี้ก็หาเสียงว่ากูไม่เอาไม่สนับสนุนการสืบทอดเผด็จการนะครับ แล้วเป็นไงล่ะก็สืบทอดอยู่ดีก็ประยุทธ์เป็นนายกมา 8-9 ปี เห็นไหมนี่มันเบี้ยวมาโดยตลอดนี่ผมยังพูดเพื่อให้คุณคิดตามแล้วก็ระมัดระวังนั่นเอง ส่วนที่เหลือนะผมคนเดียวทำอะไรไม่ได้หรอกแต่ถือว่าพูดไปแล้ว ผม ไม่สนใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะถือว่าพูดไปแล้ว